กลายเป็นประเด็นร้อนที่แฟนบอลอังกฤษจับตามอง เมื่อสื่อดังในลอนดอนเผยว่า หากแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง จาก 115 ข้อกล่าวหาเรื่องการละเมิดกฎทางการเงิน พวกเขาอาจต้องถูกริบแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งจะส่งผลให้ทีมรองแชมป์ในแต่ละปีได้รับโทรฟี่แทน ซึ่งหนึ่งในทีมที่อาจได้ประโยชน์สูงสุดก็คืออาร์เซนอลที่คว้าอันดับ 2 ใน 2 ฤดูกาลล่าสุด ย้อนกลับไปในช่วงปี 2023 พรีเมียร์ลีกได้ตั้งข้อหาแมนเชสเตอร์ซิตี้รวม 115 กระทง จากการตรวจสอบระหว่างปี 2009 ถึงปี 2018 โดยข้อกล่าวหาเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการปกปิดรายรับ ไม่เปิดเผยข้อมูลค่าใช้จ่ายจริง และละเมิดกฎทางการเงินของลีก แม้จะยังไม่มีการตัดสินอย่างเป็นทางการ แต่หลายฝ่ายมองว่าหากเรือใบสีฟ้าพ่ายแพ้ในขั้นการพิจารณาคดีนี้ พวกเขาอาจต้องเจอบทลงโทษที่รุนแรง ไม่ว่าจะเป็นการตัดแต้ม ปรับเงิน ริบแชมป์ หรือแม้กระทั่งถูกถอดออกจากพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ยืนกรานในความบริสุทธิ์ของตัวเองตลอดมา และเตรียมต่อสู้ในชั้นคณะกรรมการอิสระอย่างถึงที่สุด หากพวกเขาชนะในคดีนี้ พวกเขาก็จะไม่ต้องรับบทลงโทษใดๆ ล่าสุดเว็บไซต์ฟุตบอลลอนดอนได้วิเคราะห์ความเป็นไปได้ว่า หากแมนซิตี้ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง และถูกริบแชมป์ในช่วงหลายปีที่ทำผิด ทีมที่ได้อันดับ 2 ในฤดูกาลเหล่านั้น อาจได้รับการแต่งตั้งเป็นแชมป์แทน สำหรับอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตต้า ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงที่มีโอกาสได้รับผลประโยชน์มากที่สุด เพราะพวกเขาจบฤดูกาลในฐานะรองแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 ฤดูกาลติดต่อกัน ได้แก่ฤดูกาล 2022-2023 และฤดูกาล 2023-2024 ที่แมนซิตี้เป็นแชมป์และอาร์เซนอลเป็นรองแชมป์ นั่นหมายความว่าหากพรีเมียร์ลีกตัดสินให้ริบแชมป์คืนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้และเปลี่ยนไปมอบให้กับรองแชมป์อาร์เซนอลก็จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัยโดยอัตโนมัติ ไม่เพียงแค่อาร์เซนอลเท่านั้นครับ ทีมอย่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เคยเป็นรองแชมป์ในยุคของแมนซิตี้เช่นกัน ลิเวอร์พูลเคยจบอันดับ 2 รองจากแมนซิตี้ในฤดูกาล 2018-2019 และฤดูกาล 2021-2022 ในขณะที่แมนยูไนเต็ดเคยจบอันดับ 2 ในฤดูกาล 2017-2018 และฤดูกาล 2020-2021 ดังนั้นหากการลงโทษครอบคลุมถึงฤดูกาลเหล่านี้ ทั้งสองทีมก็มีสิทธิ์ได้รับการแต่งตั้งเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมละ 2 สมัยเพิ่มเติม ซึ่งจะพลิกประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกครั้งใหญ่ การริบแชมป์ย้อนหลังเป็นประเด็นที่ซับซ้อนในทางกฎหมายและประวัติศาสตร์กีฬา แม้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยในพรีเมียร์ลีก แต่เคยมีตัวอย่างจากลีกอื่น อย่างเช่นเซเรียอาของอิตาลี ที่ยูเวนตุสเคยถูกริบแชมป์จากคดีกัลโชโปลีและถูกมอบแชมป์ให้กับทีมอื่นแทน กรณีของแมนซิตี้จึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะหากข้อกล่าวหาทั้งหมดได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นความผิดจริง และมีผลต่อความได้เปรียบที่ไม่เป็นธรรมในลีก อย่างไรก็ตามความเป็นไปได้ขึ้นอยู่กับท่าทีของคณะกรรมการอิสระที่ทำหน้าที่ตัดสินคดี รวมไปถึงการพิจารณาว่าความผิดของแมนซิตี้มีผลต่อการแข่งขันในฤดูกาลใดบ้าง และสมควรหรือไม่ที่จะให้แชมป์ตกไปยังทีมรองแชมป์ หากการตัดสินออกมาว่าแมนซิตี้มีความผิดจริงและต้องถูกริบแชมป์จะสร้างผลกระทบครั้งใหญ่ ไม่เพียงแค่แชมป์ลีกเท่านั้น แต่ยังมีผลต่อการจบอันดับเพื่อไปเล่นในฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลนั้นๆ การพิจารณารางวัลส่วนบุคคล เช่นนักเตะยอดเยี่ยมหรือผู้จัดการทีมแห่งปี การเงินของสโมสรที่ได้รับสิทธิ์เพิ่ม นอกจากนี้ยังอาจเปิดช่องให้ทีมที่เสียผลประโยชน์ในอดีต ยื่นฟ้องค่าเสียหาย หรือเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆย้อนหลังได้อีกด้วย แม้อาร์เซนอลจะยังไม่ออกมาให้ความเห็นใดๆต่อกรณีนี้อย่างเป็นทางการ แต่หากการตัดสินลงโทษแมนซิตี้เกิดขึ้นจริง และมีการริบแชมป์ย้อนหลัง ทีมปืนใหญ่จะมีโอกาสพลิกสถานการณ์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัยได้ทันทีโดยไม่ต้องแข่งขันเพิ่มแม้แต่นัดเดียว ขณะเดียวกันแฟนบอลทั่วโลกยังคงจับตาว่า บทสรุปของคดี 115 ข้อกล่าวหาจะออกมาเป็นอย่างไร และจะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับฟุตบอลอังกฤษหรือไม่